ก็หมดแล้วนะครับเดี๋ยวท่านจะ
ค่ะ
ยกถือให้
ค่ะ
ตอนนี้ผมมีปัญหาที่ผมมันงอนนะมันบิดตัวหมดเลย มันไม่เป็นทรงพูดง่ายๆ
อืม
ท่านอยากจะตัด บ๊อบ ทุยเท ตรงนี้ยกไปเลย ยกขึ้นแล้วตัด ยกขึ้นแล้วตัด รัวขึ้นไปเลย ชั้นหนึ่งชั้นที่สองยกเก้าสิบไล่ขึ้นไปหมดเลย ข้างหลังวันนี้ผมให้มันสั้นนิดนึงนะ
ได้ค่ะ เอาเอาอย่างที่ช่างว่าแหละค่ะช่างใหญ่
ครับ เอาอย่างที่ช่างว่ามันจะง่าย ค่อยสั้นๆไปเลยไม่ค่อยผมชอบ ลกดีนะ
อืม นกดีนักงอนดีนักใช่ไหม
มันวันดีนะ
อืมให้มันออกจ้ะ
ตัดเลย ยกขึ้นแล้วตัดแค่ สิบห้าองศาพอตัดเลย ยกขึ้นตัด ตีลงมาแล้วตัดแค่ ตีลงมา สี่ห้าองศาแล้วตัดเลย ด้านข้าง ตัดเลย สี่ห้าองศาลงมาข้างหลังตัดเลย ตัดเลย หวีลงมาแล้วตัดเลย ผมมันบิดไปด้านหน้าแต่เราก็ลากมาด้านหลังตัดตัด ตัดเท่าฐานทรงที่เราคิดไว้เลย ฐานทรงที่เราคิดไว้ หวีข้ามหัวมาแล้วตัดเลย หวีลงมา หวีลงมาแล้วตัด แต่แต่ท่านี้นะครับ
ใช่ค่ะ
พอไหมประมาณนี้พอไหม
ได้ค่ะ
ดีโน้มมาข้างหน้าแล้วตัดเลยนิดเดียว ดีหากรอบหน้า เดี๋ยวมาแล้วตัด ดีแล้วตัดเลย ทีก็ตัดเลย ข้างหน้า ที่สี่ห้องซ้ายตัดทิ้งเลย ที่เสย ที่เสยยกขึ้นตัด ยกขึ้นตัดขึ้น ตัดสิบเซน ยกขึ้น ตัดตรงๆเลยไปตรงๆอ่ะ สี่นิ้วห้านิ้วหกนิ้วยกขึ้นมาตัด ยกขึ้นมาแล้วตัด ตัด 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 ลงมาแล้วตัดเลย ข้างหลังนี่ผมจะไล่สั้นๆเลยนะ
ได้ค่ะ
ดีไหม
ช่างว่าไงอ่ะ
ลุยไปเลย
<laughs>
มันชอบยาวข้างหลัง มันชอบงอนด้วย ทั้งยาวทั้งงอนก็สั้นเลย
อืม งอนเก่งนักใช่ไหม
ครับ
ไม่ไหวจะงอนะงอนเก่งนะไม่ไหวจะงอ
ไม่ไหวจะงอแล้ว <laughs> ด้านหลังมันนี่มันงอนเลยนะ
อืม
เราก็ยกขึ้นมาแล้วตัด ไปปลายหน่อยนิดนึงให้มันหายงอนหน่อยตัวเนี้ย ตัวเนี้ยนิดนึง มันมันออก
แสน แสนงอนเนี่ย
แขนงอน
นี่ก็รอ ที่กูอยู่ ที่กูอยู่ อยู่
สไลด์
ที่กูว่า
ปล่อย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  ปล่อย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  ปล่อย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  ปล่อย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  ไล่ขึ้นไป มันงอนปล่อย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 ขึ้นไป
นี่มันแสนงอนใช่
แสนงอนเหลือเกิน
อืม
ปล่อยปล่อยปล่อย
ตามมาอ้อนวอนไม่ไหวนะอ่า
จ้ะแล้วมีคนอ้อนวอนหรือยัง
คนโสดค่ะ
ต้องตรวจเหรอ
อืม
สวดแต่ไม่สนิทเลยดิ ปล่อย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  งอนเหลือเกิน
อืม งอนเหลือใจนะ
ใจก็ยังชอบบ๊อบอยู่ใช่ไหม มีวิธีนึงคือตัดให้มันเป็นเป็นทรงเสยอ่ะเปิดหูครึ่งครึ่งหนึ่งอ่ะ
อ่า นะคะ
แล้วตรงนี้มันจะหายงอนไปหมดเลย
นะคะ
แต่หน้ามันจะกลับมาบานแทน
นั่นน่ะสิ
<laughs> ภูมิใจนะ
เออหน้าบานนะนะคนหน้าบาน
ครับ ได้อย่างเสียอย่าง
อืม
อัพแต่ดาวขึ้นมาแล้วตัด อัพแต่ดาวขึ้นมาแล้วตัด แล้วมันก็จะงอนๆอย่างนี้ ก็ต้องก็ต้องเก็บไว้อะไม่งั้นมันสั้น
อ๋อใช่ค่ะ
หรือจะสั้นไปเลย แต่งั้นผมจะตัดให้ให้เป็นรูปผสมนะเป็นที่เราเรียกบ๊อบไปดีกว่า
นะคะ
เอากระจกมาดูหน่อยมาดูเผื่อเปลี่ยนใจ ตอนนี้มันเทใช่ไหม
อืม
มันเทมันทุย
อืมคุย
เห็นความทุยไหมเนี่ย
เออได้คุยละ
แต่ทุยทุยได้แล้วแต่ทีนี้ปัญหาอยู่ด้านข้างไง
ไอ้จะคุยอยู่ไหนนะ
เออเราทุยอยู่นี่
อาจะคุยอยู่นี่
แต่ว่าปัญหาที่ว่าด้านข้างมันบิน
มันบิดนะ
เอาสั้นไปเลยไหม
นะ เป็นอะไรเป็นทรงอะไรทวิกี้อะไรเงี้ยเลยเหรอ
ไม่ใช่ทวิกี้เป็นเป็นทรงเสย เสยกับผมจะสั้นขึ้นมาประมาณสักกี่หูอะ
นะคะ
ข้าง
อืม
ดีนะ
หมอไอ้คุณหมอวะคุณ
เหมาะเหมาะเหมาะต้องเห็นว่าดี
แล้วหน้าบาน
นิดหน่อยเป็นเรื่องธรรมดา อะไรนะ
หน้าตูไม่ได้ใช่ไหม
ไม่ได้
เอาตามช่างบ้านเลย
ถ้ามีปัญหากันเนี่ยมันมันตัดไปก็มันยังบานอยู่
ช่างใหญ่มา มันยังบานอยู่เลยนะ
มันบิ้นอยู่
โน้
ไม่สวยอ่ะ
เชื่ออาจารย์
ตัด ข้าม ล้มเลิกซะไอ้ผมทงทีเนี่ยไม่ได้แล้ว เนี่ยตัดตรงๆไปเลย
เคยงอนเก่งแล้วกันนะไปตัดออกไปเลย
งอนกิ่งเหลือเกิน ดีขึ้นมาหน่อย
แกแกได้ยังงอนอีกนะ
จ้ะ หมดไม่หมดเชื้อไง เชื้อเยอะ เลยนะ เสือดาว ต่อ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  ให้มันงอนน้อยหน่อยประมาณเนี้ยดีไหม มันยังงอนน้อยหน่อย
แก่แล้วไม่ต้องงอนมากใช่ไหม
ครับ มันหมดเวลางอนแล้ว
<laughs> น้องครับ เอาหน่อยไหมพี่บัวเลี้ยง ตัดผมหน่อยไหมพี่บัวเลี้ยง สวยเลยอ่ะสวยไปหมดแล้วป่ะ
พอ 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 งอนน้อยหน่อย
แก่แล้วยังจะแดะงอนอย่างนี้
ลองกระเดะไม่เข้าใครออกใครครับ แต่คือ อย่างน้อยแล้วก็ พัดหูได้
อืม
พัดหูได้
เตยได้นะคะ
พัดได้ดูได้ คือเราเป็นช่างอ่ะเราก็อยากจะให้ลูกค้าออกมาดี
อืม
ทรงมาดีอ่ะถ้ามันไม่สวยมันก็ กินข้าวไม่ได้นอนไม่หลับ สิ่ง
เนี่ย
ทีมาดูด้านข้าง เดินผมลงมาแล้วก็ตัด ตัด อยู่แล้วก็ตัด แถวที่หนึ่งแถวที่สอง แถวที่สาม ค่อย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  ค่อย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  แล้วก็อะไร back scissor back scissor ด้านหลังก็ คุณคุณคุณออก back scissor อันวันก็ตัดออกไปเลย ยกขึ้นมาแล้วตัดเลยไปปลาย แล้วหนึ่งแล้วสองยกขึ้นมาตัดเลย พอสามแล้วตัดเลย ขึ้นดูซ้ายขวา อย่างน้อยมันก็งอนน้อยหน่อย ดูความงอนหายไปเยอะไหม
อืม
ก็ดี มันก็เป็นบ๊อบนะบ๊อบแต่ไม่ได้ที บ๊อบทุยได้ความทุยมาแทนโอเคนะ
แล้วเป็นไงบ้าง
ใช่ไหม
แล้วข้างหลังดูคอใหญ่ไหม
อะไรครับ
ไถขึ้นมาแล้วคอดูคอใหญ่ไหมเนี่ย
ไม่ใหญ่ครับดูคอเรียวขึ้นเยอะเลย
อ๋อ
ครับหุ่นดีขึ้นเยอะ
ดีไปหมดเลย
ดีไปหมดทุกอย่างเลย
อืม
ต้อนรับตรุษจีนตรงนี้
ค่ะ
บ๊อบทุยกลาง
สวยจัง
นี่ให้ผมใส่โฟมไดยกโคนไหมหรือ
ได้ค่ะได้
ไม่ นายำโคน จากหน้าปม ตอนนี้ก็เป็นศาสตราจารย์ไปแล้ว ทรงศาสตราจารย์
มาจะ
ใหญ่กว่าด็อกเตอร์อีก
ไม่รู้ไม่รู้ใครจะหลอกกันสองคนเรานะ
<laughs>
ไฮไลท์พอกันนะ
สีต่างคนต่างมาแต่เป้าหมายเดียวกัน คือขาวขาว
เพื่อนเพื่อนเขาจะไปทำไอไฮไลท์ เขาไปทำมาบอกไม่เหมือนเรา
ก็ <laughs> เหมือนได้ไงล่ะ
ไปทำมาตั้งหลายตังค์
ก็ไม่เหมือน
ของของของพี่สวย ถามทำร้านไหนไฮไลท์
ครับ
ทำมาเองอ่ะ จ้าไหม
ทีนี้เราก็มา เราก็มาสไลด์ออกตรงไหนที่มันหนาเนี่ย นะครับ
บอกแล้วต้องอาจารย์ใหญ่อาจารย์ใหญ่
ครับ อาจารย์ใหญ่ช่างใหญ่นะ
อืม
อาจารย์ใหญ่นะมันอยู่อยู่โรงพยาบาลนู่นเนี่ย
เอ้ยพี่
นอนพังแงบพังแงบอยู่
พี่บิบัวก็ยกให้
ยกให้ใคร
ยกให้จุฬา
โอ้ครับครับ
ทั้งตาทั้งร่างกายให้
ครับดีแล้วครับ
ให้เป็นประโยชน์นะ
จะเอาจะชอบเอาที่จะชอบแล้วกัน จะทำอะไรก็ทำ ก่อนตายนะ
เป็นอาจารย์ใหญ่เหมือนกัน
ครับอาจารย์ใหญ่เหมือนกันอาจารย์ใหญ่กับอาจารย์ใหญ่เจอกันทีนี้ ทรงผมก็เลยออกมาปุ่มปุ่มบวมพองๆเลย
เออใช่ จ้าบดิ เปรี้ยวหวานเปรี้ยวหวาน
ครับ ตรงนี้นะ ตัวไหนมันหนาแล้วก็ตัดซะออกให้มันสวย Back scissor เสิร์ฟโต๊ะครับ สุดแล้วแต่เราจะออกเท่าไหร่ก็ให้มันพอดีพอดี อย่าบางเกินอย่าหนาเกิน หนาเกินก็ไม่สวยทึบไปกระด้าง
อืม
หวานเกินก็เบาหวานขึ้นตาขึ้นคออีกความดันตามมาอีก
นั่นแหละเป็น เป็นอยู่แล้วความดันเบาหวานหัวใจ
เป็นอยู่แล้วใช่ไหม
แก้แก
โอเค
โอเค
ถ้างั้นเอาความหวานของทรงผมไปตัดแล้วกัน
อืม
มันจะออกมาแบบขม
ผม
เป็นยาไง
เอาละละ
ใช่
ระหว่างเราใครจะยกตั้งกับกันดูเถอะนะ
จ้า
เข้าใจยังทำไมต้องมาตัดร้านนี้ เขาบอกทำไม
เห็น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 คนคุยไหม
อืม
มันถึงบางนาไหม
โอ้น่าจะไปนู่นเลยอะ
ถึงไหน
ตราดนะ
ถึงจังหวัดตราดแล้ว
เออ
เมื่อเช้าคนจังหวัดตราดก็มาตัดแล้ว
หัวเบน
หมอแบนนะ
นอนถ้าเบนเลยนะคนสมัยก่อนไม่ให้ลูกนอนคว่ำนะ
ครับวันนี้เอาสเปรย์ไหมใส่สเปรย์ไหม
ไม่เอาค่ะ
ไม่ชอบชอบแห้งๆอ่อนๆนิดนึงนะ
ชอบสบายสบาย จ้ะนิดๆก็ได้
นิดก็ได้นะ ปวดๆมา
อันนี้ไอ้ของอันนะไอ้เซนมิเชลมีไหมไม่มีใช่ไหมเซนมิเชลมันจะนิ่ม
ดันไปข้างหน้านิดนึง ไม่มีครับ ครับ ที่นี่เนี่ยมันมีแต่แบบสเปรย์ธรรมดาเลย
อืมไปน้ำอะฮะ
หลับตาครับลูกค้า สเปรย์ฝุ่นครับ
อืม
น้ำไม่มีต้องแห้งครับหน้าแล้ง
นั่นแหละ
เดี๋ยวจะตัดผมตรงนี้ก็สำรองจองคิวเข้ามา
อืม
ที่เบอร์โทรศัพท์ศูนย์ หก สอง ห้า สี่ แปด สาม เก้า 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 และศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า แปด ห้า หก สอง สาม สี่นะสอนฟรีเฉพาะใน YouTube บอกต่อๆกันด้วยเอาไปสร้างงานสร้างอาชีพสร้างรายได้เลี้ยงครอบครัว เติมความมั่งคั่งให้ตัวเอง ชมก็จะชมเฉยๆแชร์ให้ช่างใหญ่ด้วย ลูกค้าที่มานั่งนี่ก็ไม่ได้ค่าตัวนะ บอกเขาดีว่าเสียตังค์หรือตัดฟรีครับเนี่ยบอกเขาเลย บอกบอกพี่น้องประชาชนหน่อย
ให้ตังค์แล้ว
บอกว่าเสียตังค์หรือตัดฟรี
ก็ให้ตังค์แล้ว
เสียตังค์ถูกไหมเออ
อืม
ไม่ได้ไม่ไม่ได้ตัดฟรีนะ
อืม
เพราะฉะนั้น จองคิวล่วงหน้าเข้ามาแล้วกันสอนฟรีเฉพาะใน YouTube บอกต่อกันด้วย ตรงไหนที่มันยังยาวๆมันยังไม่เข้าแก๊ปไม่เข้าทรงก็ตกแต่ง ได้หมดอ่ะนะ ตอนหน้าก็ ต่ำๆหน่อยไม่สูงสูงก็ได้ แอบดูซ้ายขวาจอนเท่ากันไหมดึงดู ถ้าจอนเท่ากันแล้วก็ถือว่าใช้ได้
อืม
หลับตาลูกค้า ยกกระบังขึ้นหน่อย
อืม
ให้หน้ามันสง่าราศีนะ วันนี้ก็ขอบคุณลูกค้ามากขอให้ลูกค้าเดินทางกลับบ้านปลอดภัยขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยบ๊ายบาย
ขอบพระคุณค่ะ